ເອີຍ ເອົາມາ ມາเถอะ <laughs> โดดขึ้นมาอีก โดดขึ้นมาใหม่ล่ะ ไป ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ สวัสดี FC เบิดสุขุสุคน นี่ก็มาพบกับบ่าวสุขเนาะ บ่เห็นมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง ไปถอนแข้ว เจ็บแข้วก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวสุขสิลงไถนาพี่น้อง ไถนาแซง ไถนาปรังพี่น้อง อีพ่อกับอีแม่เลาเฮ็ดนา เตรียมเฮ็ดนา เฮ็ดนาปรังนะพี่น้องเอ้ย มาช่วงนี้ แต่ก่อนสิลงบ่าวสุขสิมาขายของฝากจากพ่อบ่าวสุขเองเนาะ จากพ่อทางไอซ์แลนด์พี่น้อง เพิ่นทางไอร์แลนด์ เออ ไอร์แลนด์ <laughs> พี่น้อง แม่นไอร์แลนด์ ทางไอร์แลนด์พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสุขเปิดก่อนว่าสิมีหยัง นี่ เดี๋ยวเปิดก่อนพี่น้อง พ่อเลาฝากอันนั้นมาให้ บ่าวสุขไปเอามาแต่โดนแล้วเนาะ บ่าวสุขสิมาเปิดก่อน เห็นพ่อเลาถ่าย เลาถ่ายรูปมาแล้ว เลาฝากอันนะ โอ้ย เปิดมือเดียวพี่น้อง อินดี้อยู่ดีลูก เลาฝากปลาหมึกแห้งมาพี่น้องเอ้ย ของมักข้อย อินดี้ เบิ่งเบิ่ง พ่อบ่มีมือปาดลูกเอ้ย ปาดจั่งซี้ <laughs> นี่ อินดี้ อย่าแห่นดิล่ะ หมอนี่เว้ย นี่ ว้าว โอ้ มีแต่ของแห้งพี่น้อง ของทะเลแห้ง นี่ของมักบ่าวสุข แพ็คหนึ่ง หนึ่งแพ็ค ว้าว ปลาหมึก ปลาหมึก กุ้งแห้ง แล้วก็ปลา ปลาอิหยังก็บ่รู้เนาะ ปลาน้อยอีก คือปลาซิวนี่ เดี๋ยวบ่าวสุขสิให้เอื้อยเอาไปไว้ก่อน เพราะว่าบ่าวสุขสิลงไถนาพี่น้อง ขอบใจพ่อเด้อ ขอบใจหลายๆ ไถนา แล้วก็สิอันนี้ เอ้า เอาไว้นะ เอื้อยหดผักอยู่เนาะ แบตก็สิเบิดแล้วนี่ ถ่ายได้อยู่บ่เดะ ของมักเจ้าได้นี่ จับเด้อ มีปูมีปลาตัวเจ้า เออ ได้ <laughs> หนัก เอาขึ้นแหน่
เออ
เด้ของมักเจ้า
โอ้ กินกับข้าวต้มได้นี่
นั่นดิ
ของกินกับข้าวต้ม
นั่นได้จ้ะวะ เอามีดไปไว้นะ เดี๋ยวสุขสิลงไถนาต่อพี่น้อง Thank you เข้าหน้าหนาวแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่า พี่น้องอยากรู้ว่าจักองศา เดี๋ยวสิให้เบิ่ง แป๊บหนึ่ง กี่องศา <laughs> 20 องศาพี่น้อง เอามันสลับข้างกันบ่นี่20 องศาพอดีพอดี โอ้มันบ่ได้สลับเนาะ20 องศาแต่เหมือนกับว่าประมาณ15-16 องศา ว่าคนบ้านเราเนาะมันเคยร้อนหั้นนะพี่น้อง มันหนาวหน่อยหนึ่งมันก็คือว่าหนาวอีหลีอะหลอ <laughs> พู้นอีพ่อมีแต่อีพ่อเฮ็ดพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าไร่แล้วอีพ่อเลาเฮ็ด <laughs> ที่แรกหั้นว่าสุกว่าสิบ่ให้อีพ่อกับอีแม่เฮ็ดนาเนาะแต่ว่าเลาก็ <laughs> บ่ฟังเนาะเลาอยากเฮ็ด ก็ได้เฮ็ด เฮ็ดนาแซงคือเก่าพี่น้อง <laughs> ที่แรกว่าบ่อยากให้เลาเมื่อยหั้นนะเลาก็เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง <laughs> ห้ามบ่ได้ดอกเนาะ จักสิให้เลาไปเฮ็ดหยังหั้นนะสมมุติว่าบ่ให้เลาเฮ็ดนาก็ดี เฮ้ย ผู้ใดโทรมาล่ะบัดนี้ เราจะลงน้ำเย็นๆแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอด เย็น ข่อยสิถ่ายจั่งใดล่ะบัดนี้ <laughs> มือเดียว เดี๋ยวจัดฉากถ่ายก่อน เปิดอันนี้แล้วก็ตั้งกล้องไว้เนาะตั้งก็ได้ แบตก็บ่มีได้นี่โอ้มีอันนี้อยู่เว้ย มีแนวตั้งอยู่เว้ยอยู่ก่อนขี้ไถ บ้านบ้าน บ่มีมือจับบ่มีคนถ่ายพี่น้องเอ้ย บ่จักสิถ่ายดอก ชมบรรยากาศซะสั่นพี่น้องเอ้ย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบตคือสิเบิดละ ก็ใช้เวลาเพิ่งเติมเนาะเพราะว่า ใบไถมันใบเดียวพี่น้องเอ้ยไถใบเดียว เบิ่งเอาว่าใช้เวลาเฮิงปานใดเนาะตะเว็น จากตะเว็นอันนี้พอดีขึ้น เป็นตะเว็นอันนี้เนาะ ก็พอดีอัปเดตเด้อพี่น้องเอ้ย อัปเดตตามแบตเบิด ขึ้นดอกพี่น้องมันขึ้นหากินข้าวแล้วก็สิเตรียมไปงานดอง งานดองของ ในคู่พี่น้องในคู่ที่อยู่ฝากนาขามที่ บ่าวสุขไปแจกของนักเรียนนั่นแหละ เพิ่นชวนเนาะเพิ่นเว้า <laughs> ว่าไปเด้อไปเด้อเพิ่นว่า สิไปจักบ่อนพี่น้องเอ้ยสุดก็บ่มี โอ้ย ก็พอดีอัปเดตหน้าแซงเด้อพี่น้องหน้าปัง ทางลาวสิเอิ้นว่าหน้าแซงพี่น้อง ส่วนน้ำก็โปมเอาเด้อพี่น้องเด้อโปมแปลว่าสูบจากน้ำเซขึ้นมาพี่น้อง บ้านบ่าวสุขบ่มีคลองชลประทานเนาะ ชลประทานมีแต่อ้อมบ้านอ้อมข้างพี่น้อง <laughs> บ้านบ่าวสุขมันบ่ฮอดมันเป็นบ้านน้อยๆอยู่หม้องนี้เอาเจาะอย่างเดียวเนาะ ฝากไหนก็มีชลประทานทั้งข้าง ก็มีชลประทาน พี่น้องเอ้ยทั้งข้างเป็นแขวงอื่นเนาะก็ว่าสิบ่ฮอด บ่สิบ่ฮอดบ้านบ่าวสุขมันเป็นแขวงอื่น เมืองอื่นเนาะเขาก็ได้เฮ็ดบ่ฮอด เด้เริ่มปงนอแล้ว มีแต่อีแม่ก็มีแต่อีพ่อดอกละไทยพี่น้อง ซุมนี่ ไทยแต่ตอนบ่าวสุขไปอะนะพวก ไปดีพีพวก ว่านี่ก็บ่ได้ลงเนาะเจ็บแขวพี่น้องเอ้ย เจ็บแขว ไปถอนแขวหมอนัดไปถอนแขว แทนๆมาเบิ่งสวนของเอื้อยบ่าวสุขเนาะ ที่บ่าวสุขอ้อมหัวให้ นี่ก็คือบักทั่วพี่น้อง งามเด้อเจ้า บักทั่วตัวนี้ เป็นแถวบักทั่วส่วนนี้เป็นบักแตงพี่น้อง เอ้ยบักทั่วคือกัน <laughs> พี่บักแตงอยู่พี่ บักแตง ส่วนอ้อมข้างเบื้องนั้นเป็นหัวสิงไข่เนาะบ่ทันได้ปงซ้ำ ส่วนนี้เป็นอิหยัง ผักบงพี่น้อง ผักบง ผักบงหรือว่าผักบุ้งนั่นแหละพี่น้อง ฝั่งไทยเอิ้นผักบุ้งฝั่งลาวเอิ้นผักบงเนาะ ชื่อก็เป็นตาย้านบ่ <laughs> ผักบง ตัวนี้เป็นบักกะโพดเนาะบักกะโพดปลูกสลับกับข่าตัวนี้ข่า คนมีข่า บ่าวสุขเป็นคนมีค่าเนาะ ตัวนี้บักข้าวโพด บักข้าวโพดเบิดแล้วแถวนี้เป็นหลุมเป็นหลุม ส่วนเบื้องนี้เป็นผักเนาะ ผักหอมบัว โอ้ ตอนนั้นกกอิหยังนี่ บักแตงหรือว่าบักอื้อ ก็บ่รู้เนาะ บักถั่วคือกัน ถั่วแถวนี้มีเครือเนาะ มันพาขึ้นนี่ ตัวนี้ก็เป็นผักกงผักกาดเนาะ ผักกาดแล้วก็ผักชี ผักหอมป้อม ผักอันนั้น หลายพี่น้อง บงอิหยังเขาเอิ้น เบี้ยมันเนาะ ตอนนี้หม้องนี้สิปลูกผักกงผักกาดให้นะพี่น้อง บัดเบี้ยมันใหญ่เนาะ แล้วก็สิย้ายออกมาปลูกอยู่แถวนี้ แถวนี้แหละ แถวบริเวณนี้ เป็นสวนน้อยๆบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แล้วบัดนี้ บ่าวสุขก็สิขอตัวไปอาบน้ำ เปลี่ยนเครื่องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะบ่ได้ลงอีกเพราะว่าสิไปงานดองพี่น้อง น่าจะลงตอนแลงหรือว่ากับมื้ออื่นเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขแหน่เด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย